สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .สี่ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในรูปแบบของการ ใช้วิดีโอนะครับครูอัดวิดีโอนะครับลองทุกรูปแบบนะครับว่านักเรียน การอัดวิดีโอของครูนี้นักเรียนสามารถที่จะ ทำใบงานแล้วไม่เข้าใจแล้วนักเรียนสามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้นะครับ นะครับลองดูว่า เราเรียนแบบไหนเราจะ สามารถที่จะทำใบงานแล้วก็เก็บคะแนนของครูได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงวันนี้ครูก็ไม่ได้ครูไม่ได้ว่างนะครับต้องไปทำธุระที่โรงพยาบาลนะครับก็เลยต้องลองอัดวิดีโอให้นักเรียน นะครับว่านักเรียน จะเรียนเป็นยังไงนะครับเราลองทดลองวิธีนี้ดูนะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องสสารรอบตัวของเรา นะครับเราจะมาเรียนครูเน้นๆไปเลยครูเน้นความสำคัญเลยนะครับเรื่องสสาร นะครับนะเน้นความสำคัญมาเลยไม่พูดยาวไม่พูดมาก ดูสไลด์ที่หนึ่ง สสาร สสารคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา นะครับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับเขาเรียกว่าสสาร นะครับจะบอกว่าสสารเนี่ยเป็นสิ่งที่มีมวล นะครับมีมวลและต้องการที่อยู่ นะครับและต้องการที่อยู่ซึ่งเรียกว่าสสาร โดยสสารรอบตัวเรานั้นสามารถจัดจำแนกได้สาม สถานะ นะครับสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนคุณสมบัติของวัสดุ นะครับ นะครับคุณสมบัติของวัสดุวันนี้เราจะมาเรียน สถานะของสสาร สสารมีอยู่สามสถานะคือของแข็ง ของเหลว และแก๊ส นะครับของแข็งของเหลวและแก๊สในชีวิตประจำวันเรามาดูของแข็งก่อนของแข็ง นะครับเห็นไหมเขายกตัวอย่างเป็นน้ำแข็งมานะครับแต่ไม่ได้มีแค่น้ำแข็งที่จะเป็นของแข็ง อะไรที่มันแข็งที่มัน เอามาทุบตีเราเอามาสัมผัสร่างกายแล้วเรามาเจ็บนั่นคือของแข็ง นะเช่นเหล็กก้อนหิน นะครับแว่นตาโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเป็นของแข็งหมดรวมไปถึงเกลือน้ำตาล นะครับ นะเป็นของแข็งหมด นะครับในชีวิตประจำวันถึงอาหารการกินด้วยเห็นไหม นะครับ น้ำเห็นไหมของเหลวนะครับก็พวกน้ำอะไรที่เป็นน้ำ อยู่ในสถานะของของเหลวแก๊ส นะครับคือไอน้ำสถานะแก๊ส นะครับซึ่งเราเรียนกันมาสัปดาห์ที่แล้ว สไลด์ต่อไปนะครับมาพูดถึงของแข็งก่อน ของแข็งนักเรียนดูภาพของแข็งอันนี้คือการเรียงตัวของอนุภาคของของแข็ง นะครับ อนุภาคของของแข็งเรียงชิดติดกัน นะครับจะเรียงชิดติดกันอย่างหนาแน่น นะครับอย่างหนาแน่นเพราะฉะนั้นอนุภาคของของแข็งเนี่ยที่เรียงชิดติดกันเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับเคลื่อนที่ได้เลย นะครับไม่สามารถที่จะขยับเคลื่อนที่ได้เลย นะเรียงตัวกันแน่น นะครับ เรียงตัวกันแน่นไม่สามารถที่จะขยับเคลื่อนที่ได้ จึงทำให้ของแข็งมีรูปร่างและปริมาตรคงที่ รูปร่างและปริมาตรคงที่ไม่เปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ รูปร่างและปริมาตรคงที่เราเอาก้อนหิน หรือลูกแก้วที่เป็นลูกกลมๆเนี่ย ใส่เข้าไปในแก้วใส่เข้าไปในจานใส่เข้าไปในขวด ลูกแก้วก็ยังเป็นลูกกลมๆ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นะครับเพราะนั้น จึงสรุปได้ว่าของแข็งเนี่ยมีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่ นะครับ มีการจัดเรียงอนุภาคที่แน่นหนาแน่นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับดังภาพวงกลมนี้เห็นไหมลูกวงกลมเรียงกันแน่นเลย ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้แล้วอัดกันแน่นเปี้ยนี่คือการจัดเรียงตัวของอนุภาคของของแข็ง ของเหลว ของเหลว ของเหลวอนุภาคของของเหลวนักเรียนจะเห็นว่ามีที่ว่างนะครับวงกลมเนี่ยเห็นไหมมีรูปภาพมีที่ว่าง มีที่ว่างนะครับตรงนี้มีที่ว่างฮะ มีที่ว่างเลยสามารถเคลื่อนที่สามารถไหลได้ อ่าของเหลวเห็นไหมน้ำสามารถไหลได้ ของเหลวเขาบอกว่าอนุภาคของของเหลวก็จะมีระยะห่าง นะครับ มีการเคลื่อนที่นะครับอิสระในการเคลื่อนที่ ดังนั้นของเหลวจึงมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ แต่ยังคงมีปริมาตรคงที่เหมือนเดิม นะครับ มาทีนี้มาดูของของเหลวเห็นไหมของแข็งบอกว่า รูปร่างและปริมาตรคงที่แต่ของเหลวจะมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ แต่ ปริมาตรยังคงที่อยู่ นะครับปริมาตรยังคงที่อยู่แต่อนุภาคมีระยะห่างกัน นะครับมีระยะห่างกัน นะครับ มีระยะห่างกันเล็กน้อย เห็นไหมสามารถทำให้มันไหลได้ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับของเหลวที่มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ เราเอาน้ำเทใส่แก้ว น้ำ ก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นแก้ว เราเอาน้ำเทใส่ขวด เรามองไปปุ๊บน้ำก็จะมีลักษณะเป็นขวดเทใส่ขันน้ำก็จะมีลักษณะเป็นขันเทใส่ถ้วยน้ำก็มีลักษณะเป็นถ้วยนั่นแหละครับเป็นที่มาของของเหลวมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ เป็นของไหลไหลได้นะครับ ต่อไปมาดูแก๊สบ้างแก๊สนักเรียนดูอนุภาคของแก๊สสามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้ฟุ้งกระจายเต็มไปหมดระยะห่างเห็นไหมครับดูภาพระยะห่างเนี่ยช่องว่างเนี่ยเยอะมากซึ่งสามารถแก๊สสามารถเนี่ยอนุภาคของแก๊สสามารถเคลื่อนที่เขาบอกเคลื่อนที่ขนาดว่าฟุ้งกระจายเขาใช้คำว่าฟุ้งกระจาย นะครับแก๊สฟุ้งกระจาย เห็นไหมเหมือนกับแก๊สบ้านเราถ้ามีแก๊สหุงต้มของเราแก๊สรั่วเนี่ยมันจะฟุ้งกระจายกลิ่นเหม็นฟุ้งไปหมดเลยทั่ว ทั้งบ้านเลยนะครับทีนี้มาดูการจัดเรียงตัวเขาบอกว่าแก๊สมีรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างและขนาดของภาชนะที่บรรจุ เห็นไหม ทั้งรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุแสดงว่าแก๊สมีช่องว่างระหว่างอนุภาคมาก ห่างกันมากจึงทำให้อนุภาคของแก๊ส สามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทุกทาง ทั้ง ภาชนะที่บรรจุ นะครับเราเอาแก๊สเนี่ยใส่เข้าไปในภาชนะที่บรรจุเนี่ยใส่เข้าไปในขวด สิบลิตรแก๊สก็จะกระจายเต็มไปหมดทั้งขวดใส่ไปในถังแก๊สก็จะกระจายฟุ้งกระจายเต็มถัง นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ใส่อัดแก๊สเข้าไปในห้องปิดห้องไว้แก๊สก็จะกระจายเต็มห้อง นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ารูปร่างและปริมาตรของแก๊สเปลี่ยนไปตามรูปร่าง และขนาดของภาชนะที่บรรจุก็คือเอาง่ายๆสรุปง่ายๆว่าแก๊สเนี่ย ใส่เข้าไปในภาชนะใดแก๊สก็จะฟุ้งกระจาย เต็มภาชนะนั้น ไปทุกทิศทุกทางอ่าอันนี้คือแก๊ส เรามาดูสไลด์ต่อไป นะครับสไลด์ต่อไป นะครับมาดูกันนะครับอันนี้คือคุณสมบัตินะครับ นะย้อนมาดูคุณสมบัติของของแข็งเห็นไหมนะครับ อ่าครูสรุปมาให้เลยเนี่ยนะครับมวลเห็นไหมครับ ของแข็งมีมวล นะครับมีมวล นะของแข็งมีมวล นะครับ มวลนะครับมีมวลต้องการที่อยู่ นะครับเราเอาหินใส่แก้ว นะครับใบหนึ่งทีละก้อนทีละก้อนในที่สุดก้อนหินก็จะเต็มแก้วไม่สามารถใส่ก้อนหินได้อีกเพราะก้อนหินนั้นต้องการที่อยู่แก้วจึงเต็ม นะครับเนี่ยเห็นไหม หินก็ต้องการที่อยู่ นะมีมวลต้องการที่อยู่ไปดูรูปร่างของของแข็ง รูปร่างของของแข็งคงที่ นะครับคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ นะ จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้น้อยมากถ้าจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ก็คือต้องเอาค้อนมาทุบให้มันแตกอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของของแข็ง นะครับไปดูปริมาตรของสารของของแข็ง ปริมาตรแน่นอนปริมาตรคงที่ นะครับ นะคงที่ไม่ขึ้นอยู่กับขนาดของภาชนะที่บรรจุ นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าของแข็ง นะเดี๋ยวครูจะสรุปสุดท้ายนะครับเดี๋ยวสรุป สุดท้ายก็จะมาสรุปของแข็งของเหลวแก๊ส ทีนี้มาดูต่อคุณสมบัติของของเหลวเหมือนการทบทวนเลยนะครับพูดซ้ำเลยนะครับ นะครับ นะของเหลวลักษณะทางกายภาพสามารถใช้นิ้วทะลุผ่านได้ก็คือน้ำนั่นเอง น้ำของของเหลวมีมวลมวลก็มีนะครับ มีมวล นะอนุภาคห่างกันเล็กน้อยสามารถเคลื่อนที่สามารถไหลได้หลวมๆมีมวลต้องการที่อยู่ไหมของเหลวต้องการที่อยู่เหมือนกัน เราเอาน้ำใส่ภาชนะไหนใส่เข้าไป นะครับน้ำต้องการที่อยู่เหมือนกัน รูปร่างรูปร่างของน้ำหรือของของเหลวไม่คงที่นักเรียนตรงนี้จำไว้เลยรูปร่างจะไม่คงที่ นะครับรูปร่างไม่คงที่ เนี่ยไม่คงที่นะครับ นะรูปร่างจะไม่คงที่ นะไม่แน่นอนเปลี่ยนไปตามภาชนะ ที่บรรจุ อย่างครูบอกเห็นไหมครับเอาใส่แก้วน้ำก็จะมีลักษณะเป็นแก้วเอาใส่ขวดน้ำก็จะมีลักษณะเป็นขวดที่มาดูปริมาตรของสาร ปริมาตรของสารปริมาตรของน้ำเอาน้ำหนึ่งลิตรใส่เข้าไปในขวดหนึ่งลิตรน้ำก็จะมีหนึ่งลิตร นะครับเท่าเดิมแสดงว่าปริมาตรของน้ำ นะครับมีปริมาตรคงที่ นะมีปริมาตรคงที่ แต่รูปร่างมันจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ นะครับนะบอกไปแล้วนะครับรูปร่างจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุไปดูแก๊สไปดูแก๊ส นะครับไปดูแก๊สนะครับ แก๊สสมบัติของแก๊สมีลักษณะทางกายภาพสามารถทะลุผ่านได้ง่ายสามารถบีบอัดได้ง่ายหรือทำให้เล็กลงได้ นะครับอันนี้แก๊สนะ นะครับ อันนี้แก๊สที่มาดูแก๊สมีมวลไหม นะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดเรียนออนไซต์เราจะได้ทดลองนะครับ ทดลองเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งแล้วเอาลูกโป่งไปชั่งว่า ก่อนก่อนที่เราจะเป่าลมเข้าไปชั่งลูกโป่งแล้วก็เป่าลมเข้าไปมันต่างกันไหมมันมีมวลไหม นะครับเราจะได้ทดลอง นะครับเสียดายนะครับนะครับหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเราไม่ได้ทำการทดลองกันทีนี้มาดูมวลของแก๊สมวลมีไหมแก๊ส นะครับมวลมีไหมมวลมีแต่มวลมีน้อยเห็นไหมครับ มีมวลมีน้อยนะครับก็ยังมีมวลอยู่ถือว่ามีมวล นะครับ นะมีมวลอยู่ นะครับต้องการที่อยู่ไหมแก๊สต้องการที่อยู่ไหมแก๊ส นะครับแก๊สก็ต้องการที่อยู่เพราะเอาไปใส่อะไรแก๊สก็จะสามารถเข้าไปในนั้นได้ นะครับแก๊สก็ต้องการที่อยู่เหมือนกัน นะครับ นะแก๊สต้องการที่อยู่เหมือนกันรูปร่างของแก๊ส รูปร่างไม่คงที่เพราะว่าแก๊สเนี่ยมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนเอาใส่ไปในอะไรแก๊สก็จะฟุ้งกระจายเต็มไปหมด นะครับเขาบอกว่าเอาแก๊สลิตรเดียวใส่เข้าไปในขวดห้าลิตรแก๊สก็จะกระจายเต็มในขวด มีปริมาณห้าลิตรนะครับเห็นไหม จะเห็นว่ารูปร่างนะครับไม่คงที่ ปริมาตรของแก๊สก็จะไม่คงที่ไม่แน่นอนเหมือนกันไม่สม่ำเสมอรูปร่างก็จะเปลี่ยนไปปริมาตรก็จะเปลี่ยนไปตามภาชนะ นะภาชนะใหญ่ นะครับปริมาตรก็จะเยอะขึ้นภาชนะเล็กปริมาตรปริมาตรก็จะถูกอัด ให้มันน้อยลง อันนี้สรุปแล้วแก๊สก็คือรูปร่างไม่แน่นอนปริมาตรก็ไม่คงที่ นะครับแต่ยังมีมวลแล้วก็ต้องการที่อยู่ นะครับเพราะนักเรียนต้องถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนต้องย้อนวิดีโอกลับไปดูนะครับสามารถย้อนวิดีโอได้ดูหลายๆรอบทำความเข้าใจ สรุปสถานะของสสาร นะครับสรุปสถานะของสสาร มาดูเลยของแข็งก่อนนักเรียนตรงนี้สำคัญเลยสรุปตรงนี้นะครับของแข็งของแข็งมวล มวลมีหรือไม่ นะครับของแข็งมีมวลหรือไม่นะครับบอกได้เลยว่าของแข็งมีมวล นะครับเอ๊ะต้องการที่อยู่ไหม นะครับของแข็งต้องการที่อยู่ไหม นะครับนักเรียนสามารถตอบไปเบาๆได้ของแข็งต้องการที่อยู่เหมือนกัน นะครับ ปริมาตรปริมาตรของของแข็งเป็นยังไงปริมาตรของของแข็งคงที่ นะรูปร่างรูปร่างของของแข็งเป็นยังไงรูปร่างคงที่หรือไม่ รูปร่างคงที่ นะครับ และการไหลของแข็งมีการไหลหรือไม่ นะครับไม่มีการไหลนะครับของแข็งไม่มีการไหล นะครับไม่มีการไหลนะ นะครับ ไม่สามารถไหลได้ ของเหลวไปดูของเหลวของเหลวมวลมีหรือไม่ มวลของของเหลวมีหรือไม่อ่ามีมวลนะครับก็คือมีน้ำหนัก นะครับมีที่อยู่ต้องการที่อยู่ไหมของเหลวของเหลว เทใส่แก้วเทใส่ขวดของเหลวต้องการที่อยู่เหมือนกัน นะเทใส่แก้วเทใส่ขวดต้องการที่อยู่เหมือนกัน ต่อไปปริมาตร ปริมาตรของของเหลวเป็นไงปริมาตรคงที่หรือไม่ปริมาตรคงที่ นะครับปริมาตรคงที่รูปร่างของของเหลวเป็นไงรูปร่างเทใส่แก้วรูปร่างเป็นไงรูปร่างคงที่หรือไม่คงที่ รูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนะครับเห็นไหมอันนี้คือสรุปให้เลยการไหลของของเหลวมีไหมมีการไหลไหมของเหลวไหลได้ไหมไหลได้ เห็นไหมครับอันนี้คือสรุปนักเรียน เข้าใจตรงไหน ต่อไปไปดูแก๊ส แก๊สมวลมีหรือไม่นะครับแก๊สมีมวลหรือไม่ นะครับนักเรียนสามารถตอบไปแก๊สมีมวลไหมมีนะครับแก๊สมีมวล ต้องการที่อยู่ไหมต้องการไหมแก๊สต้องการที่อยู่ไหมต้องการที่อยู่ นะครับปริมาตรของแก๊สเป็นยังไง ปริมาตรคงที่หรือไม่คงที่ ปริมาตรไม่คงที่นะครับแก๊สจะมีปริมาตรที่ไม่คงที่ใส่ไปในภาชนะเล็กมันก็จะเล็กลงใส่ไปในภาชนะใหญ่มันก็จะฟุ้งกระจายเต็มใหญ่ไปหมดนะครับนะเปลี่ยนไปตามภาชนะนะครับรูปร่างแน่นอนเปลี่ยนไปตามภาชนะไม่คงที่เหมือนกัน นะครับการไหลของแก๊สไหลได้ไหมอ่าไหลได้เคลื่อนที่ได้นะครับแก๊สนะ ก็คือการฟุ้งกระจายของมันนะก็สามารถที่จะไหลเขาเรียกว่าไหล มาดู นะครับ อ่ามาดูใบงานที่ครูให้ไป นะครับใบงานที่ครูให้ไปนักเรียนก็มาทำนะครับสมบัติของสารสสารมีสามสถานะ อนุภาคอันนี้คืออะไรอนุภาคที่มันเรียงชิดติดกันนักเรียนก็อนุภาคของแข็ง อ่ามันเป็นยังไงเรียงชิดติดกันหรือเป็นยังไงอนุภาคเป็นยังไงรูปอันนี้ของเหลวใช่ไหมของเหลวเป็นไงนะครับอ่ารูปร่างมันเป็นยังไงของเหลว นะครับ รูปร่างมันเป็นยังไงมันคงที่หรือมันเปลี่ยนไปยังไงนะครับนักเรียนก็เขียนไปอนุภาคมันเป็นยังไง นะดูของอันนี้เป็นของแข็งหรือเปล่าไม่รู้นะครับมีพลังงานจนไหมอ่า ของแข็งมีพลังงานจนไหมอ่ามีมีนะครับครูเพิ่มให้ไปพลังงานจนก็คือพลังงานขยะขณะที่วัตถุอยู่นิ่ง นะพลังงานจนเพิ่มความรู้ให้ไปมาดูของอันนี้แก๊สแก๊สลักษณะอนุภาคของแก๊สเป็นยังไงเขียนไปรูปร่างของแก๊สเป็นยังไงครูสรุปให้หมดแล้วมีพลังงานจนไหมแก๊สมีครูใส่ให้ไปเลยนักเรียนก็กรอกตามครูไป นะครับ นะ อ่า นะครับ ทีนี้มาดูมาดูตรงนี้สสสารของแข็งของเหลวแก๊ส อ่าตรงนี้ให้ทำยังไงนักเรียนให้ทำยังไง อ่าตรงนี้ให้ทำยังไงถ้าเกิดว่า นะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าของแข็งอ่าของแข็งมีมวลไหมถ้ามีมวลนักเรียนก็ติ๊กถูก อ่าของแข็งต้องการที่อยู่ไหมถ้าต้องการที่อยู่ก็ติ๊กถูก มีปริมาตรเป็นยังไงคงที่ไหม คงที่นักเรียนก็เขียนคำว่าอะไรคง นะคงที่ เออนักเรียนเขียนไปก็ได้นะคงที่รูปร่างไปไง คงที่ไหมถ้าคงที่ก็เขียนคงที่นะครับ นะ คงที่ก็เขียนคงที่ นะครับการไหลเป็นไงมีไหมการไหลไม่มีหรือมีมีการไหลไหมไม่มีก็นักเรียนก็กากบาทไม่มี ต่อไปก็ไปดูของเหลวอ่ะทีนี้ของเหลวอะไรก็ทำเอง นะครับบอกแค่นี้นะให้ทำเอง นะครับแค่นี้แหละ งานวันนี้ นะครับแล้วก็ให้นักเรียนตั้งใจทำใบงาน นะครับทำให้เสร็จแค่นี้ง่ายๆนะครับสงสัยตรงไหนถามครูในไลน์นะครับวันนี้ครูมีภารกิจที่โรงพยาบาลนะครับต้องไปรับแม่ออกจากโรงพยาบาลเพราะนั้นฝากนักเรียนไว้ นะฝากไว้ นะตั้งใจเรียนนะครับเด็กๆนะครับ วันนี้สำหรับชั่วโมงนี้เรื่องสสารนะครับก็ครู ขอ จบ นะครับเพียงเท่านี้นักเรียนมีอะไรสงสัยนักเรียนก็ย้อนกลับดูวิดีโอได้ นะครับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน